Radio contact with the outside.
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกมตำานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันอีกเช่นเคยโดยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนหาวงแหวนวิญญาณสำหรับใครที่เล่นเกมนี้เพียงแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีญาติในเกมนี้ไม่หรือว่าไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟนี้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงคนเดียวหรอกเพราะว่ามันต้องคัดลอกกระจกเงาทีมเพื่อนสำหรับใครที่รู้เรื่องการคัดลอกกระจกเงาทีมเพื่อนหรือว่าระบบเพื่อนรักเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะโดยวิธีนี้เนี่ยพี่ก็เพิ่งรู้เร็วๆนี้แหละเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีข้อความส่งมาบอกว่าเพื่อนนะครับผมได้ทำการคัดลอกกระจกเงาทีมของคุณแล้วพี่ก็ได้วงแหวนวิญญาณบ้างแล้วก็ได้ไอ้ผงอะไรบ้างโดยที่พี่แบบไม่ได้เข้าทีมใครเลยนะตอนแรกพี่ก็งงว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะไอการคัดลอกกระจกเงาทีมเพื่อนเนี่ยแต่ว่ามันก็มีชื่อเพื่อนบอกไงพี่ก็เลยทักไปถามว่าไอคนอ่าทักไปถามคนในเกมนี่แหละชื่อเพราะว่ามันมีชื่ออยู่ว่าไอการคัดลอกกระจกเงาทีมเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยตอบแบบให้พี่ชื่นใจมากเลยนะครับผมเขาตอบว่าเขาไม่รู้นะ <laughs> ตอนแรกพี่ก็งงเอ้าแล้วสรุปมันคืออะไรวะแล้วพี่ก็หลังจากที่พี่คุยกันอยู่สักพักก็มีวงแหวนส่งมาอีกแล้วแล้วก็เป็นไอ้เพื่อนคนเดิมนี่แหละจนพี่ได้รู้ว่าเขาลงเตียศูนย์วิญญาณโดยการที่เขาเอาทีมพี่ไปช่วยเว้ยแต่พี่ก็งงว่าเฮ้ยเขาเอาไปช่วยได้ไงเพราะว่าพี่ไม่ได้กดเข้าทีมใครเลยพี่ก็งงแล้วพี่ก็เพิ่งได้รู้ว่าไอ้ระบบเพื่อนรักนี่แหละพี่ก็เลยสรุปได้ว่าไอ้ระบบเพื่อนรักเนี่ยสำหรับใครที่เป็นเพื่อนรักกันในเกมที่เราทำการ add กันไว้เนี่ยมันจะมีความสามารถมากกว่าการ add เพื่อนแบบปกตินะเขาจะสามารถเอาทีมเราเนี่ยไปช่วยตีอสูรวิญญาณโดยการที่เราจะ on หรือว่าไม่ on หรือว่าจะไม่กดเข้าทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมโดยการที่เราไม่รู้เรื่องเลยเขาก็สามารถเอาทีมเราเนี่ยไปลง dungeon ตีอ่าอสูรวิญญาณได้แล้วอสูรวิญญาณเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าต่างจากการเชิญเพื่อนปกติเลยนะคือแบบเราไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าไอ้ระดับความยากเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยไอ้ระบบเพื่อนรักเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะ on หรือว่าไม่ on เนี่ยเราก็สามารถเอาทีมเพื่อนเนี่ยมาช่วยตีได้เว้ยมาเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะไปที่โหมดฝึกฝนแล้วพี่ก็ไปที่อสูรวิญญาณจากนั้นเนี่ยพี่จะลองตีอะไรสักอย่างนะอย่างเช่นว่าเออพี่ขอตีหมีคำรามก็แล้วกันตรวจสอบสังหารแล้วพี่จะลองเชิญเพื่อนนะกดปุ๊บอ่าแล้วก็เอารายชื่อเข้าร่วมจากนั้นเราก็จะมีปกติเราจะเชิญแบบว่าอ่าระดมลูกทีมใช่ไหมแบบว่าวิญญาจารย์ใกล้ๆใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเชิญเพื่อนแต่นี่ไอ้รูปหัวใจเนี่ยจะเป็นระบบเพื่อนรักนะทุกคนสังเกตได้ว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองเอาแบบเพื่อนปกติเพื่อนปกติเนี่ยจะไม่มีรูปคนแล้วก็หัวใจนะแต่ไอ้รูปคนแล้วก็หัวใจเนี่ยมันจะเป็นระบบเพื่อนรักกันทั้งหมดเลยโดยไอ้พวกนี้ก็คือไม่ออนนะปุ๊บพี่ลองกดดูปุ๊บเขาบอกว่าอยู่ในทีมอื่นแล้วอ่ะอีกฝ่ายออฟไลน์อะไรเงี้ยนะครับผมมันก็ไม่สามารถทำได้แต่ว่าไอ้ระบบเพื่อนรักเนี่ยสังเกตได้ว่าพวกนี้เนี่ยไม่ได้ on เลยนะพี่ก็จะเลือกอ่าคนนี้คนนี้พลังตั้งสี่สี่แสนเลยเขาน่าจะช่วยพี่ตีได้อ่ะพี่ก็เชิญมาปุ๊บอ่ะแล้วพี่ก็รอเข้าทีหลังอ่ะเห็นไหมมันก็สามารถเอาทีมเพื่อนเนี่ยไปตีได้แล้วพี่ก็กดไปต่อสู้ได้เลยโดยการที่แบบเขาจะอยู่หรือว่าไม่อยู่เราก็สามารถเอาไปตีได้ดังนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยหาเพื่อนสนิทที่แบบมีพลังใกล้เคียงกับเราหรือว่าสูงกว่าเราเนี่ยเอามาช่วยตีได้นะทุกคน ก็กดมาที่ระบบตรงนี้แล้วก็มาที่ระบบเพื่อนรักนี่แหละเออพี่อาจจะพูดระบบเพื่อนเพื่อนสนิทบ้างนะเพราะว่ามันมันติดปากนะครับผมอ่ะระบบเพื่อนสนิทเนี่ยมันจำกัดให้มีแค่เจ็ดคนเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็กดเชิญเพื่อนเข้าร่วมนะครับผมใครอ่าสำหรับเราเนี่ยที่จะอยากได้ใครเป็นเพื่อนสนิทนะพี่อยากได้คนนี้อ่ะพลังสี่แสนรู้สึกว่ามันดีเหลือเกินนะ สี่แสนเนี่ยชอบมากเลยนะพวกพลังสี่แสนอ่ะหนึ่งแสนไม่เอานะเอาแบบสี่แสนสามเนี่ยแบบพวกนี้เนี่ยจะได้ไปเอ้ยไม่มันไม่ได้สี่แสนนี่ว่าเป็นล้านเลยเออก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับระบบเพื่อนรักเราก็สามารถเอาลงไปตีอสูรวิญญาณหรือว่าเอาตีแบบว่า dungeon วิญญาณได้จริงๆเนี่ยพี่บอกเลยว่าตั้งแต่พี่ทำคลิป หาวงแหวน หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยพี่ไม่ได้ลงอสูรวิญญาณเลยคือแบบเพื่อนมันมาคัดลอกกระจกวิญญาณจนพี่ถึงระดับสองร้อยห้าสิบเก้าต้องบอกได้เลยว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยพี่ยังไม่ได้ลงอสูรวิญญาณแม้แต่ครั้งเดียวเลยแล้วมันก็ทำให้พี่เนี่ยก็ได้วงแหวนวิญญาณเหมือนเดิมนะเนี่ยแบบนี้นะมันก็จะส่งมาแบบนี้นะวงแหวนวิญญาณอ่ะหมื่นปีก็มีนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยคัดลอกกระจกวิญญาณมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่พาเพื่อนไปตีปกติเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you on my way fuck you bitch one two three four มึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง